พระอาทิตย์ตกตรงนี้นะ ตอนนี้ดูไม่สวยนะทุกคนเดี๋ยวสักประมาณหกโมงครึ่งนะบอกเลย สวยมากจึ๊บจึ๊บกับข้าวมาแล้วทุกคน กับข้าวก็ยังเน้นโซนอีสานนะคะ ก็คือไก่ย่าง ส้มตำนะทุกคน <coughs> อันนี้ก็ส้มตำเนาะ อ้าวจานนี้ยังไม่ได้กินเลยหมดไปแล้วหนึ่งนะคะ <laughs> มีคนที่แบบว่าไม่ไม่คิดจะรอเพื่อนๆนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอส้มตำเออเขาเรียกอะไรนะต้มยำแป๊ะซะนี่ทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งไปนะนี่ถ้าจะพาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะเออแพมมา มันเป็นแสงแพมแพมมาแล้วอะทุกคนเออตั้งกล้องไว้เลยเนาะเดี๋ยวถ่ายนี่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 เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะ นี่นะ จุดนี้นะทุกคนจ้องไว้พระอาทิตย์ตก ไม่ต้องไปเที่ยวเองนะเดี๋ยวทัดพาดูเรียวๆ ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ นี่ดูอาชีพนะ ชาวเลนะนี่นี่ดูอาชีพเขานี่เห็นปะเขากำลังจะเอาเรือเข้าฝั่งเก็บเอ้ยแต่เขากำลังจะออกจากฝั่งนะ เฮ้ยออกจากฝั่งหรือว่าจะเข้าฝั่งวะเนี่ยดูไม่เป็นอะ แต่เขาพายเรือเล็กอ๋อเรือเล็กข้ามออกจากฝั่งแต่เขาออกไปแล้วอะทุกคนดูดินั่นไงเห็นพระอาทิตย์ไหมนี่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 มาละพระอาทิตย์เริ่มมาละ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเนี่ยแดงๆเนี่ย นี่นี่เป็นสีแดงๆมาแล้วแดงๆมาแล้วนี่ โอ้ พระเจ้าจอชเปิดไลฟ์เลยค่ะกินข้าวไปด้วยกันเนาะ ไปดับไฟก่อนตอนนี้ไฟไหม้ละ ทุกคนไฟไหม้จริงๆนะเมื่อกี้ดูสิ ดูสภาพไฟ นี่มันต้มยำปลาหม้อไฟ ใครก็ได้โทรเรียกรถดับเพลิงมาให้หน่อยนะคะคือมันรุนแรงมากๆเลยนะทุกคนดูเดี๋ยวไม่ได้พูดเล่นนะ
เดี๋ยวมันค่อยๆนะใช่ไหม
เขาบอกแล้วว่าไฟไหม้ไหม้จริงๆนะทุกคนใครไม่เคยเห็นเขาลากเรือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถ ford อะลูกค้าเอาไปยกเจ็ดนิ้วนะเพื่อขนเรือลากเรือแบบเนี้ยเนี่ยเห็นยังแต่ว่าคันนี้เขาใช้รถแบบนี้เลยนะลากกัน
พ่อดีลูก
นี่เห็นนะแล้วเขาก็จะเอาลูกค้าไปปล่อยกลางทะเลเนี่ย แล้วเขาก็จะลากกลับ สำคัญนะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวพ่วงลากไหมนี่ต้องใช้รถแบบกำลังแรงสูงเลยนะทุกคนนาน แล้วเขาก็ขับไป ขับเรือไป ในตอนเย็นๆไปแล้ว
อร่อยมากเลย
ไปแล้ว
สีมาตัก
บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายเขาจะไปดูพระอาทิตย์ตกเฮ้ยพระอาทิตย์ตกเราไปไหนแล้วอะเฮ้ยทุกคนไปแล้วอะมันเจอเมฆบังอะ มันไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมฆเมื่อเมฆหมอกจางหายเราก็จะเห็นฟ้าสางเนาะ ฟ้าสางที่กลางดง พามาชมบรรยากาศนะคะตะวันตกดินนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีตะวันขึ้นตรงนี้เนาะ อดทนรอกันนิดนึงเนาะ เดี๋ยวทัดกินข้าวก่อนละกันเนาะ สวัสดีค่ะคุณพีททองเจือใช่ไหมคะ คุณพีท <laughs> คุณพีททองเจือที่เป็นดาราใช่ไหมคะ พามาชมตะวันตกดินนะที่ที่หาดแม่อำเภอนะตอนแรกนึกว่าแม่แม่รำเรือ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะดูวิว ชิวๆกันไปก่อนเนาะ